ค่ะเด็กๆสำหรับคลิปนี้นะคะก็เป็นในเรื่องของโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับอัตราส่วน ซึ่งก็จะต้องใช้ความรู้เกี่ยวกับอัตราส่วนและอัตราส่วนที่เท่ากันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับอัตราส่วนจะเป็นลักษณะแบบไหนค่ะ มีสถานการณ์ให้พิจารณานะคะ การปูพื้นด้วยกระเบื้องสีดำกับกระเบื้องสีขาว อัตราส่วนของจำนวนกระเบื้องสีดำต่อจำนวนกระเบื้องสีขาวเป็น 8 ต่อ 17 คำถามคือ ถ้าใช้กระเบื้องสีดำ 400 แผ่น จะต้องใช้กระเบื้องสีขาวกี่แผ่นนะคะ ทีนี้ครูเมย์จะเขียนเทียบให้ดูคร่าวๆก่อนนะคะ กระเบื้องสีดำต่อจำนวนกระเบื้องสีขาว เดิมเป็น 8 ต่อ 17 เราสามารถหาคำตอบจากอัตราส่วนที่โจทย์กำหนดให้ได้เลยนะคะ จากสีดำ 8 แผ่นต่อสีขาว 17 แผ่นนะคะ โจทย์เขาอยากจะรู้ว่า 4 ถ้าใช้สีดำ 400 แผ่น จะต้องใช้สีขาวเท่าใด ซึ่งในจุดนี้นะคะ ก็จะเป็นการหาอัตราส่วนที่เท่ากันนั่นเอง โดยจาก 8 กลายมาเป็น 400 แผ่น มันคูณด้วยจำนวนไหนนะคะ ซึ่งถ้าเราได้แล้วว่าอะไรคูณ 8 ได้ 400 เราก็นำเลขจำนวนนั้นนะมาคูณกับ 17 ด้วย มันก็จะได้เป็นอัตราส่วนที่เท่ากันนะคะ เราต้องคูณด้วยเลขตัวเดียวกันเท่านั้นนะคะ ทีนี้เวลาแสดงวิธีทำ อันนี้ครูเมย์เขียนเทียบให้ดูเฉยๆนะคะ ขอเก็บไว้ที่ด้านบน ตรงนี้นะคะครูเมย์เขียนเทียบให้ดู เราจะต้องหาจำนวนนี้นะคะ ให้ได้ เด็กๆคิดสิคะว่าเราจะหาได้ยังไงว่าอะไรคูณ 8 ได้ 400 คิดย้อนกลับค่ะ เราอ้างก่อนนะคะว่า จากจำนวนกระเบื้องสีดำต่อจำนวนกระเบื้องสีขาว เป็น 8 ต่อ 17 เป็น 8 ต่อ 17 นะคะ เราก็จะมาหาจำนวนนี้กันนะคะ เนื่องจาก หาว่าจำนวนไหนคูณ 8 เราได้ 400 คิดกลับค่ะ 400 หารด้วย 8 ได้เท่าไหร่เอ่ย 50 นั่นเองค่ะ เท่ากับ 50 นั่นหมายความว่าจำนวนที่คูณ 8 เราได้ 400 คือ 50 เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องนำ 50 คูณ 17 ด้วยเช่นกัน เราก็จะได้ว่า จะได้ 8 ต่อ 17 เท่ากับ เอาอะไรมาคูณคะเด็กๆ 50 ค่ะ คูณทั้งตัวหน้าและตัวหลังนะคะ คูณทั้งตัวหน้าและตัวหลัง เราก็จะได้เป็น 400 เป็นสีดำนะคะ ต่อด้วยสีขาวค่ะ เป็น 850 ค่ะ แค่นี้นะคะ เราก็จะได้คำตอบแล้ว เราก็จะได้ว่า ถ้าใช้กระเบื้องสีดำ 400 แผ่น ทวนสิ่งที่โจทย์ถามอีกหนึ่งรอบนะคะ จะต้องใช้ กระเบื้องสีขาว 850 แผ่นค่ะ เมฆขออนุญาตเขียนแผ่นด้านล่างนะคะ แค่นี้เราก็สามารถตอบได้แล้วนะคะ เราก็สามารถตอบได้แล้วนะ ใช้เรื่องอัตราส่วนที่เท่ากันโดยใช้อัตราส่วนที่โจทย์กำหนดให้ได้เลยนะคะไปดูสถานการณ์ต่อไปค่ะ สถานการณ์นี้เขาบอกว่านายทุนสร้างห้องเช่ามีอัตราส่วนของจำนวนประตูต่อจำนวนหน้าต่างเป็น2 ต่อ 3 ถ้านายทุนสั่งซื้อประตู 56 บาน จะต้องสั่งซื้อหน้าต่างกี่บานถึงจะพอดีนะคะ ข้อนี้สิ่งที่โจทย์ถามก็คือ เขาจะสั่งซื้อหน้าต่างกี่บานถึงจะพอดีนะคะ ก็เหมือนเดิมเลยค่ะเด็กๆ เราก็ ครูเมย์ก็เขียนเทียบให้ดูเนาะ ประตู ต่อหน้าต่าง ประตูต่อหน้าต่างเป็น2 ต่อ 3 เขาบอกว่าถ้าสั่งซื้อประตู 56 บาน จะต้องใช้หน้าต่างกี่บาน เหมือนเดิมค่ะ เด็กๆก็หาว่า อะไรหน้าที่คูณ 2 แล้วได้ 56 ก็นำจำนวนนั้นมาคูณด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เราก็จะได้ว่าจากจำนวนประตู ต่อจำนวนหน้าต่าง เป็น 2 ต่อ 3 และเนื่องจาก วิธีการแสดงวิธีทำคณิตศาสตร์นะคะ เราก็จะต้องบอกเหตุผลก่อนนะคะว่าอะไรมายังไงนะคะ และเนื่องจาก 56 หารด้วย 2 เท่ากับเท่าไหร่คะเด็กๆ เท่าไหร่เอ่ย 28 นะคะ เราก็จะได้แล้วว่าจำนวนที่อยู่ตรงนี้คือ 28 เพราะงั้นก็ต้องเอา 28 ไปคูณอัตราส่วนค่ะ เราก็จะได้ เอาอัตราส่วนมาเลยค่ะ 2 ต่อ 3 เท่ากับ คูณ 28 ค่ะ จะได้เป็น 56 ต่อ 84 ค่ะ เราก็จะได้จำนวนประตูที่เขากำหนดไว้และจะได้จำนวนหน้าต่างที่เขาจะต้องซื้อนะคะ เด็กๆก็ตอบได้เลยค่ะ ถ้านายทุนสั่งซื้อ ทวนสิ่งที่โจทย์ถามนะคะ เป็นการย้ำกับเราอีกทีหนึ่งว่าเราจะตอบอะไรนะคะ ประตู 56 บาน จะต้องสั่งซื้อ หน้าต่าง 84 บาน 84 บานนะคะ เสร็จแล้วข้อนี้นะคะเราไปดูข้อถัดไปเลยนะคะ คอนเซปต์ยังคงเดิมนะคะ เด็กๆสังเกตดีๆนะคะ ข้อนี้นะคะเขาบอกว่ารถยนต์คันหนึ่งใช้น้ำมัน 2 ลิตร วิ่งได้ระยะทางเฉลี่ย 27 กิโลเมตร ถ้าระยะทาง 243 กิโลเมตร รถยนต์คันนี้จะต้องใช้น้ำมันกี่ลิตร และถ้าน้ำมันราคาลิตรละ 24 บาท 94 สตางค์ คิดเป็นค่าน้ำมันกี่บาท คำถามอยู่ข้อนี้มีอยู่ 2 ประเด็นคือ ใช้น้ำมันกี่ลิตร และคิดค่าน้ำมันกี่บาท เด็กๆคิดว่าเราต้องหาประเด็นไหนก่อนคะ ประเด็นนี้แน่นอนชัวร์ๆถ้าเราไม่รู้ว่าเราใช้น้ำมันกี่ลิตร เราก็จะไม่รู้ว่าเราต้องจ่ายเงินค่าน้ำมันเท่าไหร่นะคะรถยนต์คันนี้ต้องใช้น้ำมันกี่ลิตร วิธีการเหมือนเดิมเลยค่ะเด็กๆลองเขียนอัตราส่วนเทียบคร่าวๆนะคะ ครูเมย์เขียนใส่ด้านบน น้ำมัน ต่อระยะทาง เป็น 2 ต่อ 27 ค่ะนักเรียน แล้วก็เขาบอกว่าถ้าระยะทางฝั่งนี้เนาะ 243 กิโลเมตร ตรงนี้ น้ำมันต้องใช้เท่าไหร่นะคะ น้ำมันต้องใช้เท่าไหร่ ฝั่งนี้จะช่วยเราได้ค่ะ เราก็จะหาว่ามีจำนวนไหนที่คูณกับ 27 แล้วได้ 243 เราก็จะคูณ อัตราส่วนตัวหน้าด้วยเลขจำนวนเดียวกันนะคะ เราก็จะ ได้ว่าจาก อัตราส่วนของ ปริมาณน้ำมัน ต่อระยะทาง คือ 2 ลิตร อย่าลืมนะคะ หน่วยต่างกันเด็กๆต้องเขียนหน่วยกำกับ ต่อ 27 กิโลเมตร 2 ลิตรต่อ 27 กิโลเมตร และเนื่องจาก หาตัวมาคูณนะคะ 243 หารด้วย 27 ค่ะ เท่ากับ 9 เท่ากับ 9 เราก็จะได้ 2 ต่อ 27 เท่ากับ ตัวที่มาคูณคือตัวนี้ค่ะ คูณด้วย 9 ทั้งตัวหน้าและตัวหลัง เราก็จะได้เป็น 18 ต่อ 18 ลิตรนะคะ เนี่ยครูเมย์พลาดและเห็นไหมคะ เราต้องเขียนหน่วยด้วยนะคะครูเมย์แก้ไขใหม่นะคะ เป็น 2 ลิตรต่อ 27 กิโลเมตร นะคะ ตรงนี้เด็กๆก็ต้องใส่หน่วยด้วยเช่นเดียวกัน เพราะว่า มันคนละหน่วยกันนะคะ คูณ 9 หน่วยเป็น กิโลเมตรนะคะ เราก็จะได้เท่ากับ 18 ลิตร ต่อ 243 กิโลเมตร เราก็จะได้แล้วนะคะว่า รถคันนี้ใช้น้ำมัน รถคันนี้ใช้น้ำมัน 18 ลิตรนะคะ อันเนี้ยเราได้ตอบคำถามประเด็นที่ 1 ได้แล้วนะคะ เขียนกำกับไว้นะ ทีนี้ค่ะ เขาบอกว่าถ้าน้ำมันราคาลิตรละ 24.94 บาท คิดเป็นค่าน้ำมันกี่บาทนะคะ เราก็อ้างก่อนนะคะว่าน้ำมัน ราคา ลิตรละ 24 บาท 94 สตางค์ ดังนั้น จะต้องจ่ายเงิน คิดเป็นค่าน้ำมัน คิดเป็นค่าน้ำมันเท่ากับ 18 คูณนะคะเด็กๆ คูณนะ 24.94 เราก็จะได้ออกมาเป็น 448 บาท 92 สตางค์นะคะ ได้คำตอบแล้วนะคะ ตอบ ใช้น้ำมัน 18 ลิตร คิดเป็นเงิน 448 บาท 92 สตางค์ นะคะ สิ้นสุดแล้วนะคะเด็กๆ ก็ครูเมย์ก็มี 3 ตัวอย่างนะคะ หลักการก็จะคงเดิมค่ะเด็กๆ คือ เดี๋ยวนะครูเมย์ขีดเส้นแป๊บหนึ่งนะคะ การที่จะหา คำตอบได้จากอัตราส่วนเนี่ยเด็กๆต้องหาก่อนว่าไอ้จำนวนที่ได้มาเนี่ยที่มันเปลี่ยนแปลงไปเนี่ย มันเกิดจากการนำอะไรมาคูณ พอเราก็จะต้องหาว่าจำนวนอะไรที่คูณกับ อัตราส่วนเดิมแล้วได้อัตราส่วนใหม่ที่เขากำหนดมาให้ก็จะนำจำนวนนั้นน่ะไปคูณทั้งอัตราส่วนตัวหน้าและตัวหลังโดยใช้ จำนวนเดียวกันนะคะเราก็จะได้คำตอบมาทีนี้โจทย์ข้อ3จะตัวอย่างข้อ3เนี่ยจะแตกต่างจากข้ออื่นๆคือจะมีการถามเพิ่มเข้ามาหลังจากที่เราหาอัตราส่วนเทียบอัตราส่วนเสร็จแล้วนะคะก็ครูเมย์ก็เชื่อว่าเด็กๆทำได้แน่นอนนะคะสำหรับคลิปนี้ครูเมย์ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ